โอ้ไฮและใช่สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ผมโดยมิสซานะครับ ตอนนี้อยู่เกมที่ชื่อว่า BlueArchive นะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการลงดันซูชินั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้เราก็อยู่กับ สาวเรดวินเทอร์นะครับผมตัวแจกฟรีนั่นเองนะครับผมของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะฮะก็ <laughs> น่ารักมากเลยฮะน่ารักมากนะครับผมแถมโอ้โห ใหญ่ด้วยฮะใหญ่มากบลากากาบลากาจงเจริญ ก็นั่นแหละครับผมก็อันนี้คือรูป Live 2D นะครับผมของ เรดวินเทอร์ตัวแจกฟรีนั่นเองบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับผมทำซะอากาศหนาวตอนนี้นี่ผมรู้สึกอบอุ่นด้วยเลยนะครับผม <laughs> ก็สำหรับวันนี้ก็อย่างที่เคยบอกไว้ต้นคลิปนะครับผมก็ว่าจะมาลงซูชินะครับผมเนื่องจากมีคนขอมาบอกว่าเอ้ยพี่ลงซูชิให้ดูหน่อยผมก็นั่งนึกอยู่เอ๊ะซูชิมันด่านไหนว่าอ๋อไอเจ้าเรนเจอร์ซูชินั่นเองนะครับผมก็ โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำคลิปกันนะครับผม ผิดด่านซะด้วย สำหรับด่านซูชินะครับผมก็จะบอกสรรพคุณอย่างหนึ่งเลยโดยที่ด่านซูชินะครับผมส่วนใหญ่แล้วทั้ง3ด่านเลยจะเป็นด่านสำหรับการอัพ skill นะครับผมได้อุปกรณ์ในการอัพ skill นะครับผมอย่างเช่นด่านแรกนะครับผมก็จะเป็น skill ทางด้านของ skill ultimate นั่นเองก็คือ skill EX นั่นแหละแล้วก็ด่านที่2นะครับผมก็จะได้เป็นทางด้านของใบอัพ skill นะครับผมซึ่งเอาไว้อัพ skill พวก active หรือ skill พวก passive นะครับผมต่างๆนานานะครับผมก็มาจากด่านนี้นะครับผมส่วน skill active หรือธรรมดา passive ต่างๆอันนี้ก็คืออุปกรณ์ในการอัพของ skill นะครับผมก็นี่อันนี้คือทั้งหมดเลยนะครับผมที่เกี่ยวกับ skill ทั้งหมดนะครับผมโดยที่ทีมเราที่เราจะเล่นนะครับผมก็คือโดยส่วนใหญ่ซูชิตัวละครจะเป็นตัวละครกระสุนแดงนะครับผมก็คือไม่ใช่สีเกาะแดงนะครับผมโดยที่เราต้องใช้กระสุนแดงไปตีนั่นเองนะครับผมใครที่เล่นทีมอารุเป็น main อยู่แล้วก็แนะนำเป็นทีมอารุก็ได้นะครับผมเป็นอารุแล้วก็แก๊งของนางอีก2ตัวนะครับผม3ตัวก็ได้อีกตัวหนึ่งจะเป็นน้องลูกซองฮะอีกตัวหนึ่งจะเป็นน้องลูกซองก็คือตัวนี้ นี่เล่นได้เหมือนกันนี่เล่นตี้นี้เลยฮะตี้แก๊งสารพัดรับจ้าง996เล่นได้เลยนะครับผมสำหรับด่านแรกโอ้โหผมบอกเลยฮินะกวาดมันซะ ใจเย็น support tank เราจะตาย แทงเราจะตายสวัสดีก่อนอย่าเพิ่งไป เรียบร้อย เอาจริงๆแล้วอะผมควรไปเล่นน้องพยาบาลเว้ย <laughs> นี่ damage เน้น damage มันเยอะเกิน <laughs> ไม่เก็บ buff 250ก็เพียงพอแล้วเมื่อกี้ผมอัดเยอะเกินไปไม่มีน้องพยาบาลลืม sorry ผมลืมไปว่าแทงตัวนี้มันไม่ได้อึดฮะ <laughs> แต่ว่ามันเอามา buff damage ได้ไงท่านผู้ชมแต่ว่าท่านผู้ชมไม่ต้องเล่นตามผมก็ได้นะไปเล่นแทงตัวอื่นดีกว่านะครับผมแล้วก็ ใส่แค่4ตัวพอนะครับผมเฟียอะไรแล้วกัน ใช่ไหมเรามีน้องพยาบาลแล้วสบายฮะ แทงเราไม่ตายนะครับผมแล้วน้องทำไมน้องฮินะนำเงินนะเปรี้ยวกันไปแล้วน้องฮินะ แรงจัดๆนะฮะท่านผู้ชมพยาบาลกันเลยเดี๋ยวแตก เฮ้ย อ้าวไม่พอนี่นะไม่ใช่ไม่พอไม่ถึงครับ <laughs> เฮ้ย ยิงงี้เลยอ่ะ ยิงเหรอยิงมายิงกลับไม่โกงนะยิงมาไม่กบไม่โกงนะ ดูดิไม่แต่ตัวแท้งเรายังแรงอ่ะแรงมากนะท่านผู้ชมโคตรแรงเลยฮะไป เอาระเบิดไปกินขว้างเลยไปแล้วตูมฮูเร่เฮ้ยช็อตนี้แหละแกไอพวกซูชิ มาเป็นอาหารฉันซะ สบาย นี่เห็นไหมยิงไป500,000นะ damage มันเวอร์วังอลังการลามกรสถานสุริยะ เป็นโรงเรียนของแก๊งนี่อสุสะนะครับผมอุ๊ยขอบคุณสำหรับถูกใจนะครับผมขอบคุณครับผมจะใช้โรงเรียนอสุสะแล้วกันนะครับผมโรงเรียนตำรวจอยู่ในเครือด้วยไหมอะโรงเรียนตำรวจไหนดูซิ อ้าวอยู่ในเครือด้วยโรงเรียนตำรวจด้วยฮะเอาเป็นน้องนมกล่องแล้วกันน้องนมกล่องอยู่ไหนน้องนมกล่องน้องนมกล่องน้องนมกล่องอยู่ไหนน้องนมกล่องโอเคแล้วก็พยาบาลเหมือนเดิมฮะอันนี้ได้ buff กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว เฮ้ยน้องนมกล่องก็ได้เหรอโอ้ได้ครบแล้วนี่ โอเคเราได้ buff ครบแล้วฮะนี่น้องโคฮารุน่ารักจัดจัดนี่เราพาเคียน่ามาด้วยฮะ บอกเลยเคียน่าเนี่ยของดี เคียน่ารู้สึกว่าตัวละครจะ2ดาวนะครับผมก็ใครที่รอน้องเคียน่าก็รอได้เลยนะครับผมน้อง2ดาวนะครับผมเฮ้ยแกจะยิงอย่างนั้นเหรองั้นแกเอากระสุนฉันไป โอ้โหโคตรแรงไงดูน้องเคียน่าผม ปุ๊บ ซุ่มซ่ามเตะระเบิดควันใส่ แหมเคียน่ายังแรงอ่ะที่ดูแล้วกันไอ้ buff นี่มัน OP แค่ไหนเดี๋ยวดูน้องโคฮารุผมก็แรงเหมือนกัน โบะ <laughs> 40,000โคตรแรงเลย โคฮารุยังแรงเลยอะแรงมากอะไอ้ buff ด่านเนี้ยโอ้น้องนมกอง ยัมมี่ ยัมมี่ <laughs> อู้ยโยนเค้กให้ฮะน้องนมกล่อง buff damage สักนิดนึง buff damage ต่อไปเราจะใช้เคียน่าฮะ skill เคียน่าดีอย่างหนึ่งนะครับผมทำให้ศัตรูตีมิดนั่นเองนะครับผมดีมากๆนะครับผมดีสุดๆเลย แต่เป็น AOE ด้วยแล้วก็ปิดฉากด้วยน้องอสุสะปิว โคตรแรงเมื่อกี้เห็นเลข 80,000 ด้วย <laughs> รวมแล้วยิงเป็นแสนเลยนะเรามาดู damage น้องอสุสะกันนะครับผมว่ายิงกันเท่าไหร่ อันนี้เป็นอสุสะที่ผมยังอัพไม่ตันนะโอ้ ดูดิยิงอย่างแรงอ่ะโอ้ยโคฮารุยังแรงเหมือนกันต่อไปก็เป็นด่านของการฟาร์มทรัพยากรนะครับผม เป็นฟาร์มพวกชิ้นส่วนนะเนาะ สำหรับโรงเรียนที่จะเล่นก็ โอเคแทงเราได้แล้วนะครับผมแทงเราได้แล้วแต่ผมว่าในเนี้ยมันต้องมีหนึ่งในเนี้ยที่ต้องได้เอา2เลยก็ได้นะผมว่า โอเคฮะได้แล้ว เดี๋ยวนะเขาบังคับโรงเรียนอะไรมั่งเนี่ย มีโอ้เลวินเทอร์เดี๋ยวนะเลวินเทอร์กระสุนแดงมีปะ <laughs> เดี๋ยวนะ เอ้ยนี่ไงก็เซริกาไงเซริกา แล้วก็ชิโรโกะพูดทำไมเนี่ยไม่มี เดี๋ยวนึงนะผมหาทีมแป๊บ ไม่มีอ่ะผมไม่มีกับไบเดสเน่ เนี่ย buff damage นับ <laughs> มันหายากจังเลยโรงเรียน <laughs> ที่จะเอามาลงเนี่ยเลวินเทอร์ อยากลงเลวินเทอร์อยู่นะเอามา buff ก็ได้วะ เอามา buff ก็ได้ โอเคฮะแค่นี้ buff เราก็เพียงพอแล้วฮะแล้วก็ตัว damage อีกหนึ่งตัว จะเล่นแบบผมก็ได้นะก็คืออัด buff ให้มันครบฮะแล้วก็ที่เหลือก็ไปลงตัว damage หนึ่งตัวนะครับผมโอเคประมาณนี้ได้อยู่ได้อยู่โอเคมาเราลงน้องเลวินเทอร์มาด้วยฮะไปเลย special มาดูกัน damage ของ special ที่ไม่ได้ปั้นจะเป็นยังไง โอ้หลักหมื่นโคตรแรงเลย มาเลวินเทอร์ด้วยเวลาของเลวินเทอร์ <laughs> ตบมือทุกคนตบมือ เอ้ buff damage นะ buff damage ไม่รู้ buff damage หรือเปล่าไม่รู้ buff อะไรมันเป็น buff อ่ะรู้แค่นี้แหละฮะของน้องเลวินเทอร์ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเซริกาวิ่งเร็วจังเลยอ่ะอย่าบอก buff วิ่งเร็วอ่ะ เฮ้ยวิ่งโคตรเร็วเลยเฮ้ย buff วิ่งเร็ว เฮ้ยโคตรเร็วเลยท่านผู้ชมเฮ้ย buff วิ่งเร็ว มันคือ buff วิ่งเร็ว คือ <laughs> buff วิ่งเร็ว ตัวละครวิ่งโคตรเร็วเลย โอเคฮะเป็น buff วิ่งเร็วนี่เองฮะ วิ่งเร็วมากฮะไปทุกคนจงวิ่งเร็ว ฮึกเหิม ดูนะ นั่นไงรูปเท้าเห็นไหม buff วิ่งเร็วจริงด้วยท่านผู้ชมเห็นไหม buff รูปเท้า buff วิ่งเร็วฮะท่านผู้ชมเฮ้ยแหวกแนวเดียวผมชอบอ่ะ <laughs> ชอบอ่ะ buff วิ่งเร็วอ่ะ <laughs> หนานี้ ดูดิวิ่งโคตรเร็วเลยโอ้ high speed <laughs> นี่มันโอ้ barrier lane I'm the Flash <laughs> I'm barrier lane buff วิ่งเร็วฮะ <laughs> ไปใส่ buff วิ่งเร็วนี่ชูการ์ด ยิงไปเลยฮิน่า เซริกะ พิว อุ้ยเลวินเทอร์ของเราฮะของดีก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับด่านซูชินะครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการลงซูชินะครับผมช่วงต้นเกมผมก็ค่อนข้างที่จะแนะนำนะครับผมว่าอย่าไปเล่นด่านหลังๆเยอะเลยนะครับผมเพราะว่ามันจะเสียบัตรนะครับผมแล้วก็การ up skill ของเรานั้นก็คือมันเยอะมากๆนะครับผมโดยที่ตัวละครส่วนใหญ่นะครับผมที่จะเข้ามาใหม่ๆเราก็ต้องหาการ์ดใหม่เหมือนกันนะครับผมซึ่งการ์ดใหม่ก็จะเป็นการ์ดสีขาวนี่แหละนะครับผมเพราะงั้นแล้วเราก็ต้องดองการ์ดสีขาวไว้เยอะๆนะครับผมเพื่อที่จะได้อัพตัวละครใหม่ๆที่จะเข้ามาในเกมนะครับผมก็ยังไงก็เอาไว้เล่นช่วงหลังๆเกมเนาะแบบว่า ต้องการมันจริงๆนะครับผมหรือยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับการลงซูชินะครับผมก็ยังไงก็ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปโดยมิสตาร์ได้เลยนะครับผมก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมก็ ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวจะไปแล้วนะครับผมก็ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่หน้าหนาวนะครับผมก็ยังไงก็ ดูแลตัวเองด้วยนะครับผมก็สำหรับในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
Try me, try me, try me. War is like a party. Try me, try me, try me. War is like a party.